ครั้งแรกๆที่ผมทำใจร้อนไงผมดึงปุ๊บแม่งขาดทั้งลายปริ้นเลย นี่ออกแล้ว ให้ดูครับ ถ้าใครสวิตช์เสีย อยากจะส่งมาซ่อมได้นะ ทักไลน์ผมมานะครับ ID นะครับ @nut_racing นะครับ ทักมาเบอร์โทรศัพท์ 0644522945 นะครับ ถ้าแบบ add ไลน์แล้วลำบากหรืออะไรนะ โทรมาถามกันได้ แต่ยังไงก็ต้อง add ไลน์นะเพราะต้องส่ง location ให้กันนะ ตามหาร้านผม ร้านชื่อ Red Racing นะครับ ร้านไม่ได้ชื่อ Nut Racing นะ ผมชื่อช่างนัด Nut Racing นี่แบบว่าเราเป็นแบรนด์ขายออนไลน์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ทำพวกออนไลน์นะ ส่วนออฟไลน์ด้านหน้าร้านเนี่ย ร้านชื่อ Red Racing นะครับ เป็นช่างประจำร้าน Red นะครับ ร้านเป็นของอาผมนะ ไม่ใช่ว่าไป search ค้นหา Nut Racing อยู่ตรงไหนแล้ววิ่งไปหาไม่เจอนะครับ ร้านเขาไอ้ร้านที่ชื่อ Nut Racing เขาซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ เคยเจอเคยคุยเคยเห็นมีคนพลาดไปหลายหลายทีแล้ว ถ้าจะมาหาให้ search คำว่า ร้านเลสนะครับ ช่างนัดร้านเลสนะ ร้านเลสศรีราชาชลบุรีนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะ จะได้ไม่เสียเที่ยวกัน เดี๋ยวเสียเวลาวิ่งไปตรงนู้นนะครับ มา ผมถอดนี้ก่อน สวิตช์เนี่ย ลืมถามเลย เปลี่ยน2ตัวป่าวะ มา ตัวเดียวเขาบอกตัวเดียว ถอดอันนี้ก่อนครับ อ่ะ อันนี้หน้ากากเก่านะ อึ๊บ ไปข้างล่างกันได้ไม่เกะกะเรา ถือแหนบมาเมื่อกี้ไปไว้ไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะหาไขควงอันเนี้ย แม่งหลอกขายผมในเฟซ มันเอาไขควงไฟฟ้ามานะ แล้วมันก็บอกว่า100 เดียว เราแม่งก็รู้ทั้งรู้นะว่า100 เดียวไม่ได้หรอก ไขควงไฟฟ้า ก็ยังจะไปซื้อมา คิดดีไง คิดว่าจะไม่โดนหลอกไง ที่ไหนได้ครับ เรียบร้อย อันนี้ออกก่อน อันนี้ระวังดีๆนะ ไอ้สวิตช์อันเนี้ย แม่งงัดทีไรนะ ชอบหัก ตรงพลาสติกข้างๆชอบหักนะครับ ต้องค่อยๆงัด แชร์ อ่ะ เดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ออกนะ ผมจะถอดอันนี้ออก ต้องงัดข้างๆออกก่อน อย่างนี้ ใช้นิ้ว นี่ผมงัดออกมาเห็นมันจะมีรอยเอาเข้าไปอีกแล้ว ฮึบ ฮึบ นี่มันจะมีรอยแล้วเห็นไหมมันเริ่มแยกแล้วเห็นไหมแล้วก็หมุนข้างนะแล้วเราก็งัดอันนี้ออก อย่าไปเอาอะไรแข็งๆงัดนะมันหักเคยละ นี่ ดึงออกเฉยๆมันก็แยกแล้วเห็นไหม นี่ผมดึงข้างบนต่อ ชึบ นี่แค่ดึงแค่นี้ งานช่วยนิดนึง หลุดแล้วนี่เหลือแค่2อันสุดท้าย ดึงก็หลุดแล้ว เรียบร้อยนะ อันนี้เอาไว้นะเพราะเดี๋ยวต้องใช้นะถอดแผงอันนี้ออกมาก่อน ระวังให้ดี จริงๆแล้วอุปกรณ์ผมยังไม่ครบนะจริงๆผมต้องมีแอลกอฮอล์ด้วย เอาไว้ล้างเอาไว้ล้างวงจรตอนติดตั้งเสร็จนะครับ ตอนที่เราบัดกรีเอาไอ้สวิตช์มันออกมานะ ตาเริ่มไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยเห็นแล้วต้องไฟเยอะๆ เรียบร้อย อันเนี้ยเอาแยกไว้ก่อน อันนี้ที่ผมบอกเก็บไว้เห็นไหม หงายอย่างนี้ อันนี้มันอยู่อย่างนี้เราคว่ำนี้ลงมา เพื่อให้ขาเนี่ยมันไม่หักเห็นไหมครับให้มันอยู่ในช่องเนี้ยมันจะไม่หัก นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาหัวแรงมาบัดกรีนะครับ นิดๆนะ ผมเคยแบบดึงเยอะแล้วแม่งขาดทั้งลายปริ้นเลย มันจะรู้สึกอะกึกนะแล้วก็หมุนนิดนึง แล้วก็มาข้างนี้ ครั้งแรกๆที่ผมทำอะใจร้อนเนี่ยผมดึงปุ๊บแม่งขาดทั้งลายปริ้นเลย นี่ออกแล้ว ให้ดูครับ เห็นไหมเห็นไหม โอเคเนาะ เติมตะกั่วลงไปหน่อย อ่ะ เสร็จแล้วเราก็สวิตช์นะครับ ใส่ลงไปอันนี้สวิตช์เก่า สวิตช์เก่าเนี่ยเดี๋ยวเรา แยกไว้ไกลๆนะ แยกไว้ไกลๆมันเคยมาปนกันทีนึงครับ <laughs> แล้วไปเอาแล้วพอใส่ให้ลูกค้าอีกทีอ้าวใส่ของเก่าไปต้องมาบัดกรีออกอีกเสียเวลาเราอีก โอเค มาเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่ามันใช้ได้ไหมนะ อ่ะ ลองนะ ติดนะ เดี๋ยวนะ ดับติด ดับ โอเคใช้ได้ครับเราไปประกอบคืนนะ ถ้าแบบบ้านไกลนะแล้วแบบว่าทำเองไม่ได้นะ ถอดแล้วส่งมาครับไม่ต้องขับรถมาถึงทางหาผมก็ได้นะถอดแล้วส่งมา จัดการให้ อ่ะเราประกอบคืนนะครับ ประกบฝานี้ลงไปเลยไม่ได้นะ เราต้องถอดมันออกเราก็ต้อง เอามาใส่ประกบคืนนะครับ นี่กดลูกยางมันให้ลงไปให้มัน พอดีพอดีอ่ะให้มันลงไปในปุ่มมันอ่ะ ถอดนี้ออกครับ นี่นะ ใส่ลงไป นะลงล็อกเขาละ ลงล็อกเขาเสร็จแล้วเราก็กดอันนี้ลงไปครับกดคืนลงไปนะ เสร็จแล้วเอาน็อตใส่ครับ เสร็จแล้วไขน็อตครับ ผมใช้สว่านไม่ใช่นะผมขี้เกียจแม่งเยอะขี้เกียจใช้มือมัน เสียเวลา โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เอาหน้ากากขึ้นมาครับ หัวแรงยังร้อนอยู่นะเดี๋ยวหัวแรงมัน โดนของเขาเดี๋ยวเขาเป็นแผลนะ นี่ ใส่ลงไปที่เดิมครับ นะ แล้วก็ ไขน็อตตัวใหญ่ อ่ะเรียบร้อยครับไปเราไปดูบนรถกันอีกรอบหนึ่งครับนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะเราก็ เสียบปลั๊กคืนนะครับ กี่ตัวเนี่ย2อันเองมีอันนี้กับอันนี้2อันนะ คันนี้แอร์ไฟฟ้าด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็ ภาพครับ ทุกครั้งที่แกะนะครั้งแรกมันจะทำอันนี้แตก เป็นปกติเลยมันจะหักเป็นปกติเลย อ่ะ คือยากที่มันจะไม่หักอ่ะ อันนี้สวิตช์อันนี้ใช้ได้ อันนี้ฉุกเฉินใช้ได้ ลืม เดี๋ยวไปเอามาใส่ โอเค กดลงไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมไปเอาไอ้นี้มาใส่คืนก่อนลืม นี่ครับ อันนี้ เสียบลงไป นะกดใช้งานได้ปกติครับเรียบร้อยนะ
แล้วก็ กล้องหลังเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ไม่ติด
เหรอ ไปแล้วพี่ เปลี่ยนจอแล้วก็เปลี่ยนทีเดียว กล้องมันขึ้นบนกระจกใช่ไหม
เอา
อันนี้แม่งตัวนอกด้วยเนี่ย ฟอร์ดตัวนอกด้วยคันนี้
มา
3.2
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาเสียบ
ได้ครับเรียบร้อยครับ
เนี่ยกระจกไม่ลง
กระจกไม่ลงอ่ะพี่เดี๋ยว ถามราคาด่วน
กระจกไม่ลง
เนี่ยฝั่งนั้น ดูเด็ก
ต้องแกะมาดูพี่
ต้องรื้อดู
ไม่รู้อะไรเสียแต่ถ้าทั้งคู่อ่ะน่าจะแบบมอเตอร์แล้วมั้ง ไม่น่าสวิตช์ละ เรียบร้อยครับ
ไม่ใช่บานหลังถ้าเป็นบานนี่ยิ่งเหนื่อย
ขอบคุณนะครับแวะมารับชมกันนะ เดี๋ยวเข้าไปดูย้อนหลังแล้วเดี๋ยวจะดึงคลิปออกมาตัดใหม่นะครับให้มันดู smooth กว่านี้นะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็ถ้าใครสวิตช์เสียอยากจะส่งมาซ่อมได้นะทักไลน์ผมมานะครับ ID นะครับ @nut_racing นะครับ ทักมาเบอร์โทรศัพท์ 0644522945 นะครับถ้าแบบ add ไลน์แล้วลำบากหรืออะไรนะโทรมาถามกันได้แต่ยังไงก็ต้อง add ไลน์นะเพราะต้องส่ง location ให้กันนะ ตามหาร้านผม ร้านชื่อ Red Racing นะครับร้านไม่ได้ชื่อ Nut Racing นะผมชื่อช่างนัด Nut Racing นี่แบบว่าเราเป็นแบรนด์ขายออนไลน์อย่างเดียวนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ทำพวกออนไลน์นะส่วนออฟไลน์ด้านหน้าร้านเนี่ยร้านชื่อ Red Racing นะครับเป็นช่างประจำร้าน Red นะครับร้านเป็นของอาผมนะ ไม่ใช่ว่าไป search ค้นหา Nut Racing อยู่ตรงไหนแล้ววิ่งไปหาไม่เจอนะครับ ร้านเขาไอ้ร้านที่ชื่อ Nut Racing เขาซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับเคยเจอเคยคุยเคยเห็นมีคนพลาดไปหลายหลายทีแล้ว ถ้าจะมาหาให้ search คำว่า ร้านเลสนะครับช่างนัดร้านเลสนะร้านเลสศรีราชาชลบุรีนะครับฝากไว้นิดนึงนะจะได้ไม่เสียเที่ยวกันเดี๋ยวเสียเวลาวิ่งไปตรงนู้นนะครับ โอเคคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่มารับชมเป็นเพื่อนกันครับ สวัสดีครับ